โปรดตั้งใจ ปฏิบัติ อบรมจิตภาวนา ที่เราทั้งหลาย ได้ปฏิบัติมาเป็นประจำ การปฏิบัตินั้น เราทราบอยู่แล้วว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก สำหรับชีวิต คนเราที่เกิดมา ไม่มีใคร พัฒนาตัวเอง โดยไม่ ต้องได้รับการ ปฏิบัติและอบรม จิตจะเจริญก้าวหน้า สูงขึ้นลำดับนั้น จะต้อง ฝึกจะต้องอบรมทั้งนั้น ไม่ว่า ทางโลกไม่ว่าทางธรรม จิตนี้อบรมได้ จิตนี้ฝึกฝนได้ จากความไม่รู้ให้รู้ได้ จากความไม่ฉลาดให้ฉลาดได้ จิตนี้เมื่อเศร้าหมองได้แล้วก็ย่อมบริสุทธิ์ได้ สิ่งที่เศร้าหมองนั้นเพราะธุลีที่จรมา สัมผัสสัมพันธ์อยู่กับจิต จิตจึงเศร้าหมอง เพราะฉะนั้นเมื่อเศร้าหมองได้แล้วก็ย่อมบริสุทธิ์ได้ เมื่อเราสามารถ กำจัดธุลีละอองที่จรมา ผสมกับจิตนั้น ออกได้ให้หมดสิ้นไป การเพียรพยายามปฏิบัติ เพื่อกำจัด ละอองธุลีออกนั้น เป็นหน้าที่ของเรา จะต้องเอาใจใส่ จะต้องแก้ไข เพราะจิตมัวหมองนั้น ย่อมไม่สามารถจะรู้ธรรมเห็นธรรมตามความเป็นจริง เหมือนกับกระจกที่ไม่ใส มัวหมองไม่สามารถจะมองเห็นสิ่งที่อยู่ภายในนั้น ได้แจ้งชัด เพราะฉะนั้นผู้ ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม ตามหลักคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงประกาศสัจธรรม คือเป็นธรรมอันจริงอย่างประเสริฐ เมื่อมีสิ่งมาปกปิดอำพรางแล้ว เราก็สามารถจะไม่เข้าใจ ไม่เห็นชัด ไม่แทงตลอดในธรรมนั้นนั้น จำเป็นจะต้องแก้ไข จิตใจของเรา ให้หมดจด ด้วยวิธีการฝึกและอบรม การชำระจิตนั้น ชำระตั้งแต่ เราเสียสละบริจาคทาน เพราะการทำบุญให้ทานการบริจาคนั้น ก็เป็นส่วนหนึ่งที่การอบรมจิต ถึงแม้ว่าเราจะสละสิ่งภายนอกก็จริง แต่สิ่งภายนอกนั้นได้มาด้วยจิต คิดเสาะแสวงหา และจิตนั่นยึดอุปทานได้มาว่าเป็นของตน โดยปกติเมื่อได้แล้วจิตย่อมหวงแหน เพราะฉะนั้นการเสียสละ เพื่อไม่ได้หวังผลกำไรตอบแทน โดยมีจิตเจตนา เพื่อให้ผู้รับไปนั้นได้รับประโยชน์ได้รับความสุข จากวัตถุหรือจากของที่เราให้การกระทำเช่นนี้เป็นเครื่องกำจัดความตระหนี่ หวงแหนในจิตใจซึ่งเป็นกิเลสที่ทำให้มัวหมองชนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้น ผู้มีปกติชอบทำบุญให้ทาน การบริจาคจึงเรียกว่าคนมีศรัทธา คือจิตเลื่อมจิตใส ทำจิตให้เลื่อมใส จิตผ่องใสจิตสะอาด เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายที่ทำบุญตลอดเวลาควรเข้าใจความดีของเราที่เรากระทำให้ถูกต้อง ตามพุทธ ประสงค์ ซึ่งเป็นธรรมแท้ เพื่อชำระจิตใจโดยตรง แต่ส่วนกายไม่มีปัญหา วาจาก็เช่นเดียวกัน เพราะเมื่อจิตใจผ่องใสแล้วจิตใจดีแล้ว กายก็ย่อม เป็นไปตามจิตสั่ง เมื่อจิตเป็นกุศล กายก็ได้ดำเนินประกอบกิจให้กุศลเหล่านั้นสำเร็จ ที่กิจอันใดที่เกี่ยวเนื่องโดยกาย เมื่อจิตเป็นกุศลแล้ว กุศลอันใดที่จะต้องเกี่ยวเนื่องด้วยวาจา วาจาคำกล่าวเหล่านั้นก็ประกอบไปด้วยประโยชน์ในทางกุศลให้สำเร็จ ด้วย อำนาจแห่งจิตที่ได้รับการอบรมอันเป็นกุศลแล้ว เพราะฉะนั้นการอบรมจิตจึงเป็นการอบรมที่ถูกต้อง เมื่อจิตเจริญแล้วทุกอย่างก็เจริญไปด้วย เมื่อจิตไม่เจริญแล้วจะหาความเจริญไม่ได้ เมื่อจิตสงบ ทุกอย่างก็สงบ ถ้าจิตไม่สงบแล้วหาที่สงบ ได้โดยยากหาที่สบายได้โดยยาก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระองค์มาอบรมจิตใจ ส่วนพระองค์ ด้วยจิตภาวนา ศึกษาอบรมจิตสามารถ ขจัดสิ่งมัวหมอง ซึ่งเป็นธุลีละอองจรมาติดกับจิต ให้หมดจดสะอาดบริสุทธิ์แล้ว ด้วยจิตที่ผ่องใสที่อาศัยปัญญาที่ได้ศึกษาฝึกฝนอบรมอย่างถูกต้อง ตามกฎ ของธรรม อันมีประจำอยู่ ในโลกตั้งแต่ไหนแต่ไรมา พระองค์สามารถสอดส่องมองเห็นความจริง สามารถลึกรู้ความจริง ตั้งแต่ปัจจุบันจนถึง อดีตที่ผ่านมา ยาวนานเท่าไรสามารถรู้ได้ รู้ชีวิตในปัจจุบันรู้ชีวิตนี่ไม่ใช่มีแต่เฉพาะปัจจุบัน เมื่อมันก่อ เกิดขึ้นได้แล้วชีวิตนี้จะต้องแตกสลายได้เมื่อแตกสลายแล้วก็ก่อขึ้นมาอีก หมุนเวียนอยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นท่านเรียกว่า ทุกภัยในวัฏฏะสงสาร เกิดแต่ละชาติละชาตินั้นมีทั้งทุกข์ มีทั้งภัยสิ่งที่น่ากลัว สิ่งที่ทรมานจิตใจ พระองค์จึงมีความสลดสังเวช เบื่อหน่าย ไม่ยินดีในการเกิดเป็นภพเป็นชาติ ทุกครั้งที่เกิดมาแล้วรู้ว่าจะกระทบกระเทือนจิตทำให้จิต ได้รับความมัวหมองละอองธุลี มืดมนไปหมด ด้วยจิตที่มัวหมองนี่เอง เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่สิ้นที่สิ้นที่สุด โดยความสำคัญว่าเราจะได้ความสุขเราจะได้ความสะอาด เพราะอย่างอื่น จึงแสวงหาความสุขไม่ถูกทาง ดิ้นรนหาความสุขด้วยวิธีต่างๆยิ่งแสวงหาความสุขเท่าไร ก็ยิ่งมัวหมองไปไม่มี วันที่จะสิ้นจะสุด เพราะขาดจากธรรมะอันเป็นของจริงอย่างประเสริฐ ส่วนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์มาประสบความสำเร็จด้วยการฝึกฝนอบรมจิต ไม่ได้แก้ ความสำเร็จความสุขด้วยวัตถุหรือด้วยอามิสหรือด้วยสิ่งของภายนอก เพื่อจะเอามาทำให้สมบูรณ์บริบูรณ์ให้ได้ความสุขเพียงพอ ไม่สามารถที่จะทำให้บุคคลนั้นๆเพียงพอได้ พระองค์ระลึกชาติใดบางชาติพระองค์เป็นกษัตริย์มหาศาลสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วย ทุกอย่างแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่เพียงพอ ปกครองอาณาจักรของตนแล้วยังละโมบอยากได้อาณาจักร ทางอื่นเข้ามาเพื่อมีอำนาจ ยศศักดิ์อันยิ่งใหญ่ แม้แต่ปกครองในมนุษย์ได้สมบูรณ์บริบูรณ์แล้วยังอยากจะปกครองสวรรค์ ได้ความสุขยิ่งตามลำดับ เหมือนพระเจ้ามันธาตุราช ผลที่สุด เครื่องจักรก็พาไปปกครองอยู่ในเมืองสวรรค์ยังไม่เพียงพอ ไม่มีที่สิ้นสุดด้วยความอยากผลที่สุด สังขารทั้งหลายมันเป็นไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมดา เมื่อแก่ชราก็ร่วงลงมามาสิ้นพระชนม์อยู่ในสวน ยังไม่สิ้นความอยากอ่ะ สังขารมันสลายก่อน ความปรารถนาภพยังมีอยู่ก็ต้องไป อุบัติบังเกิดขึ้นอีก เมื่อเกิดขึ้นมาใหม่ก็ต้องหิวอยากขึ้นมาอีกต้องศึกษาใหม่อบรมใหม่ แสวงหาใหม่หลงอีกนึกว่าเรายังไม่เคยได้ไม่เคยมี เห็นสิ่งใดก็อยากจะได้อยากจะมีให้เป็นของตน อยู่อย่างนั้นนับอสงไขยชาตินับไม่ถ้วน เราทั้งหลายถ้าหากว่าเราสามารถระลึกรู้เหมือนกับพระองค์ เราก็คงจะเบื่อหน่ายเช่นเดียวกันกับพระองค์ แต่เดี๋ยวนี้เราไม่สามารถจะระลึกได้เข้าใจว่าเรามีชาติเดียว เข้าใจเราจะได้ความสุขเพราะได้สิ่งนั้นเพราะได้สิ่งนี้ สำคัญคนอื่นเขามั่งเขามีเขา ได้ความสำเร็จได้ความสุข เลยเพลิดเพลินดิ้นรนไปตามกัน แต่เราพิจารณาให้ถ่องแท้แล้วไม่มีใครได้ความสุข เพราะมันไม่พอได้เท่าไรก็ไม่พอ ถ้าบุคคลผู้ใดรู้จักพอได้ต่อพอตัวเดียว นั่นเป็นคนไม่จน ถึงแม้ว่าไม่มีอะไรแต่ก็ไม่จน เป็นคนอิ่มเป็นคนไม่หิว ถ้าคนไม่มีเมืองพอแล้วจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็ยังเป็นคนไม่อิ่ม ยังเป็นคนหิวยังเป็นคนจนอยู่ตราบนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เห็น ความอยากของจิตใจโดยอำนาจแห่งความหลงไม่มีเมืองพอเช่นนี้พระองค์จึงยกเลิก ไม่ปรารถนาวัตถุ พระองค์มาอบรมจิตใจ ให้รู้ความจริง เมื่อได้ประสบความจริง จิตใจยอมรับความจริงแล้วจิตใจก็หยุดทันที ไม่เอาอีกแล้วพอแล้ว พระองค์เป็นผู้อิ่มเป็นผู้สงบเป็นผู้เย็น เป็นผู้ไม่หิวโหยเหมือนกับคนทั่วไป พระองค์ไม่ทะเลาะวิวาทกับใครๆพระองค์อยู่ในโลกอันวุ่นวายอย่างความมีความสงบ พระองค์ อยู่ในโลกอันหิวโหยดิ้นรนอยู่ตลอดเวลายังอย่างมีความอิ่มซึ่งพระองค์ไม่มีอะไรอาศัยร่ม ไม้ อยู่ตาม ป่าตาม เขาลำเนาไพร พระองค์ทรงประกาศสัจธรรม แก่สาวกทั้งหลายก็อยู่ในป่า มีคนจำนวนไม่น้อย ที่เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตลอดถึงเป็นกษัตริย์ เห็นทุกข์เห็นโทษ เช่นเดียวกันกับพระองค์ ในทางครองราชย์ครองเรือน สละทิ้งออกมา รวมเป็นสมาชิกกับพระองค์เป็นบริษัทกับพระองค์ ยอมเสียสละนอนอยู่ในป่าในเขา บางองค์บางท่านก็ได้ออกอุทานว่าสุขหนอสุขหนอ เมื่ออยู่ฆราวาส เป็นกษัตริย์ไม่เคยมีความสุขอย่างนี้เลย แม้แต่มาฉันมื้อเดียวนอนในพื้นดิน จะต้องเดินโดยเท้าเปล่าตื่นเช้าจะต้องอาศัย เลี้ยงชีวิตโดยชาวบ้านแล้วแต่เขาให้ ชีวิตอย่างนี้ท่านว่ามีความสุขหนอสุขหนอยิ่งกว่าการเป็นกษัตริย์ ถ้าคนปัจจุบันนี้ใครจะเชื่อ ว่ามีความสุขพวกเราไม่เชื่อเลย ชีวิตแบบนั้นจะสุขได้อย่างไรแต่ท่าน เชื่อ เพราะเกิดขึ้นในใจของท่าน เห็นขึ้นในใจของท่านเพราะท่านเย็นสนิท ท่านอิ่มแล้ว เพราะเหตุใด เพราะจิตใจผ่องใสสะอาดหมดจดสามารถรู้ความจริง สิ่งที่ทำให้หิวโหยสิ่งที่ก่อกวนท่านได้ถอดถอนออกแล้ว จิตใจของท่านคงที่ ไม่เปลี่ยนแปลง เป็นธาตุแท้ ไม่มีธาตุผสม หมดจดบริสุทธิ์สะอาด ไม่มีสิ่งใดที่ไปเกี่ยวข้องปรุงแต่งอันสิ่งที่สะอาดหมดจดนั้นได้ ท่านจึงเป็นผู้เย็นสนิท เราทั้งหลายยังเย็นไม่สนิทเพราะมีเครื่องปรุงแต่งบีบบังคับ ให้เรา มีความหิวโหยอยู่ตลอดเวลาไม่สามารถ จะแก้ไขได้ เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องอาศัยหลักปฏิปทาอันเป็นธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เท่านั้นที่จะทำให้เราหลุดพ้นไปได้ ได้ถึงจุดหมายปลายทางคือความสงบสุขที่แท้จริง คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ที่ไหน ท่านสอนเรื่องทานเมื่อดังกล่าวมาแล้วก็เรานี่แหละ เจ็บตายด้วยกัน ให้อยู่ร่วมกันด้วยมีความสุขอย่าให้ เป็นศัตรูมีภัยมีเวรของกันและกัน เป็นเครื่องชำระจิตใจอย่างดีทำคำสอนพระพุทธเจ้า มาอบรมจิตใจ มีสติรักษาจิตใจอย่าให้ไปเกี่ยวข้องก็เกี่ยวในอารมณ์ที่ไม่สะอาดที่ไม่ดีสิ่งไหนที่จะเป็นเรื่อง ให้เกิดความกระทบกระเทือนทั้งตนเองและบุคคลอื่น เราต้องเรียนรู้สิ่งเหล่านั้น ศึกษาสิ่งเหล่านั้น ให้ เข้าใจเห็นแจ้งแทงตลอดแล้ว เพื่อจะได้รู้จักสิ่งนี้เป็นโทษ ไม่เป็นคุณ เราควรปล่อยวาง สิ่งนี้เป็นคุณเป็นประโยชน์เป็นพลังเมื่อเพื่อ จะได้ดำเนินส่งทางเราให้ได้ถึงจุดหมายปลายทาง สิ่งที่ทำให้เรา ช่วยให้เรามีกำลังเดินทางให้ ให้ถึงที่จุดหมายปลายทาง ก็คือความเพียรชอบความพยายามชอบ พยายามชอบพยายามอย่างไร ก็พยายาม รักษากายรักษาใจ นี่เป็นการพยายามชอบ ไม่ให้ กายใจไป คลุกคลีในอกุศลธรรมอันลามกอันเป็นบาป มีสติชอบก็คือระลึกกายระลึกใจ ไม่ให้ จิตใจเนี่ยหลงสำคัญผิด ให้จิตใจเนี่ยดูกายเข้าใจว่ากายสักแต่ว่ากาย อย่ายึดมั่นถือมั่นสำคัญหมายว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นเราเป็นเขา ให้ดูโดยจำแนก เรียกว่าวิภาค ปฏิภาค คือจำแนก เป็นส่วน แต่จำแนกอาการสามสิบสองกายอันเดียว ก็แยกออกเป็นการสามสิบสอง ทำไมจึงต้องจำแนก เพราะกายนี้ถึงเราจะไม่จำแนกมันก็จะแตกสลายโดยลำพังของมันเอง ถ้าเราพิจารณาสร้างปัญญาขึ้นไม่ให้จิตของเรามัวเมาหลงอย่างในสิ่งเหล่านี้จิตจะได้ความสะอาดจะได้ความสงบจะได้ปัญญา ถ้าเราไม่พิจารณาแล้วจิตไม่ได้ความสะอาดเพราะไม่รู้ความจริงสำคัญผิด รู้ผิดเห็นผิด แล้วพยายามผิด ไม่ถูกทางเลย คำว่าผิดเพราะเหตุใดเพราะสร้างความลุ่มหลงให้แก่ตัวเอง สร้างความโลภให้แก่ตัวเองสร้างความโกรธให้แก่ตัวเองสร้างความหลงให้แก่ตัวเอง ความโลภ เพราะกายอันนี้ ความโกรธเพราะกายอันนี้ความหลงเพราะตัวตนอันนี้เพราะกายนี้มาเป็นตัวเป็นตน เมื่อเขาว่าแล้วก็เกิดความโกรธ เห็นสิ่งของใดแล้วก็อยากได้มาเพื่อบำรุงอันตัวตนนี้ให้มีความสุข หารู้ว่า สิ่งเหล่านี้เป็นสัจธรรมคือความจริง อย่างประเสริฐที่พระพุทธเจ้า พระองค์พิจารณากำหนดรู้ ว่ากายทั้งแท่งนี่แหละเป็นอริยสัจ เป็นทุกขสัจ ชาติปิทุกขาก็หมายถึงกายนี่มันเกิดขึ้นมา ชราปิทุกขาหมายถึงอันนี้ชราข้ามคลาด มรณะปิทุกขังก็หมายถึงกายอันนี้แตกสลายนะ ท่านว่าเป็นทุกข์แต่เราเห็นว่าเป็นความสุขจึงเรียกว่ามีความเห็นผิด มีความดำริผิดมีความพยายามเพื่อทนุบำรุงให้ได้ความสุขความเจริญก้าวหน้า จึงมีความพยายามผิดตามหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเพื่อแก้ความเห็นผิดจึงได้มาภาวนาพิจารณาตามความเป็นจริง เป็นสัจธรรมให้รู้ความจริงในข้อนี้ ความจริงในข้อนี้มีตั้งแต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยเปลี่ยนแปลงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แม้อนาคตข้างหน้าก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นทำคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ได้ บรรลุซึ่งอริยอริยสัจธรรมนั้นเป็นอมตะธรรมธรรมที่ไม่เคยตาย เป็นสัจเป็นความจริงรู้ได้ ทุกการทุกสถานที่ทุกสมัย ถ้าหากเรามีปัญญาสามารถที่จะรู้ได้ เพราะฉะนั้นอบรมจิตใจของเราให้ฉลาดรู้ความจริงแล้วนั่นเป็นหนทางที่จะหลุดพ้น ให้ถึงซึ่งความจุดคือความอิ่มและความพอได้ไม่หิวโหยต่อไปอีก เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายเมื่อได้ยินได้ฟังแล้ว ขอให้เราทั้งหลายตั้งใจ ศึกษากำหนดจดจำนำไปสอดส่อง ตรวจตรองและประพฤติปฏิบัติไปตาม เราจะได้ประสบความสุขความเจริญ ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้พาประพฤติปฏิบัติมาและมีผู้ได้ประสบความสุขมาเป็นจำนวนมากแล้ว ดังบรรยายมาสมควรแก่เวลา จากนี้ไปภาวนาต่ออีก ถึงเวลาจึงค่อยเลิกพร้อมกัน